สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น first anniversary ของการที่หนูเข้าบ้านใช่ไหม
เอมน้
เป็นเอ็มน้ำเลยเหรอ ก็เป็นเขาเข้าบ้านไม่ใช่ไง วันนี้เวิร์กช็อปเหรอ
นี่น่าจะเวิร์กช็อปไหมหรอ อันนี้เวิร์กช็อปป่ะ
อ๋อ ใช่ เป็นการเจอกันครั้งแรกจริง ๆ ด้วย เพราะว่า ก็มาออดิชั่นคนละวันกัน แล้วมาเจอกันตอนเวิร์กช็อปนะฮะ ก็ จากวันนั้นก็ไม่คิดเลยนะว่าจะมาจนถึงวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือนี่นี่นี่กำลังใจทุกๆคนเลย ขอรักตัวเองนะ ขอบคุณที่อยู่มาด้วยกัน ครบ1 ปีแล้ว Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อยู่ด้วยกันไปนานๆนะซาร่าเฮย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 